การตัดสินนะคะเพราะเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ให้นายกสู้และเราจะยืนหยัดเคียงข้างนายกและพรรคเพื่อไทยนะคะเราเป็นคนไทยเราต้องเคารพกฎหมายไทย แต่คุณก็ต้องเคารพเสียงที่เลือกตั้งมาด้วย
เราในฐานะของมวลชนคนเสื้อแดงก็จะยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทยตลอดไป
ค่ะขอเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยสู้
เออ
พวกเรารวมพลังกันต่อไปค่ะเราต้องพร้อมเคียงบ่าเคียงไหล่กับพรรคเพื่อไทยสู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเขาแล้ว
คุณใจคุณเต้นคุณใจเลย
ใจคุณเต็นนะคะ
มานี่ไม่เปิดไฟกินแล้วนะคะคุณเต้นนะคะ
สุดยอด เอ ไอ ค่ะสุดยอด เอ ไอ นะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นายกแพทองธารนายกของเรานะคะต่อไป อ่า อ่า คณะรัฐมนตรีท่านอาจจะถ้าไม่ได้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเดี๋ยวเรายังมาตัด ไม่ได้หมดนะคะถ้าเกิดท่านไม่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเข้าท่านก็
Test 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 test
ต่อไปนานๆค่ะขอเป็นกำลังใจให้ท่านต่อไปนะคะ เพื่อไทยเป็นไทยของเรา
วันนี้เราก็ได้
เพื่อไทยสู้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  เพื่อไทยสู้สู้ เรารักเพื่อไทยค่ะเรารักเพื่อไทยค่ะรักเพื่อไทยรักเพื่อชินวัตรค่ะนะคะประเทศไทยต่อไปนะคะไม่ใช่ถอยหลังนะคะถ้ามันทำอย่างนี้ก็คือว่าถอยหลังเข้าข้างเขมร
ประชาชนฝากชีวิตไว้กับเพื่อไทยนะคะฝากชีวิตไว้กับตระกูลชินวัตรค่ะ
ไม่นะมีอ๋อ วันนี้นะคะเราก็รับทราบเรียบร้อยแล้วนะคะว่า มติของศาลรัฐธรรมนูญนะคะให้นางสาวแพทองธารนะคะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและครม.พ้นทางคณะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ วันนี้นะคะมติของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะคะวินิจฉัยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของไทยขาดคุณสมบัติและผิดจริยธรรมร้ายแรงนะคะกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนทางโทรศัพท์เมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคดีนี้มีสมาชิกวุฒิสภาสามสิบหกคนนำโดยประธานวุฒิสภานะคะยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารเข้าข่าย ขาดคุณสมบัติและฝ่าฝืนจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกศูนย์นะคะ วงเล็บสี่และวงเล็บห้าหรือไม่ก่อนหน้านี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและมี มติสั่งให้นางสาวแพทองธารนะคะหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปด โดยได้ไต่สวนพยานทั้งสองปากและมีการอ่านคำวินิจฉัยในวันนี้ การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะคะส่งผลให้นางสาวแพทองธารชินวัตร จะต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีและจะมีการหาผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใหม่ซึ่งอาจนำไปสู่กระบวนการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่จากรัฐ รัฐสภาจากบัญชีรายชื่อแคนดิเดตที่เหลืออยู่ประกอบด้วย นายชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตลำดับที่สามจากพรรคเพื่อไทย สองนายอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทย สามนายประยุทธ์จันทร์โอชาและนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาติ สี่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งนี้นางสาวแพทองธารนะคะนับเป็นนายกรัฐมนตรีในเครือข่ายชินวัตรที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นตำแหน่งเฉกเช่นเดียวกับอดีตนายก คนก่อนหน้านี้คือ นายสมัครสุนทรเวชนายสมชายวงศ์สวัสดิ์และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสินค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เห็นมวลชนนะคะที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็แสดงทีท่าของความเสียใจนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่เขาได้เลือกมานะคะ เอ่อถูก ให้พ้นตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้เนี่ยพวกเรานะคะก็อยู่กันที่พรรคเพื่อไทยนะคะ เราอยู่กันที่พรรคเพื่อไทยจากที่เราได้ดูมวลชนทุกท่านนะคะ เอ่อทุกคนก็ได้แสดงความเสียใจและ มีความรู้สึกเศร้านะคะที่นายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ย ที่เขาเลือกมากับมือ ได้ถูกตัดสิทธิ์นะคะเป็นทั้งเรียบร้อยและไปกันทั้งคณะเลยค่ะ จากนี้เราก็ต้องรอดูนะคะว่าแคนดิเดตนายกสี่คน นี้ใครจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะแต่อย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยเราเองเนี่ยมีแคนดิเดตก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริอยู่อีกคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะรอ นะคะ รอท่านเอ่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะมาที่พรรคเพื่อไทย ก็ขอให้ท่านผู้ชมก็ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังมีมวลชนที่ยังอยู่ที่นี่รอมาให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ตอนนี้มวลชนนะคะก็มีการ รอนะคะท่าน นางสาว แพทองธารชินวัตรมาที่พรรคเพื่อไทยนะคะมาแถลงนะคะ นะ ไหวไหมเนี่ย ก็เข้าทางคุณเซนไง
ไม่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 เราเอานายก ว่านายกเขาเป็นยังไง นายกมาไหม
นั่นแหละสิ
ไม่น่าจะเป็น ต้องไปดู
มามา
มาไหม
มาอยู่ใช่ไหม
เขารอแถลง
น้องรอนายก
ทั้งคณะที่งงว่า ทั้งคณะที่แต่งตั้งครมก่อนที่ท่านจะโดนไอ้นี่เหรอ นะกป ทั้งคณะ
หลุดหมดเลยไง
หลุดหมดเลยที่ตั้งที่ที่โปรดเกล้าใหม่นะ
ใช่ อ้าวนายกพ้นรัฐมนตรีก็ต้องพ้นไปด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ ต้องไปตัดกระเพาะว่าถึงจะผอมนี่เขาผอมลงมาก
นะ
เนี่ยเขายังผอมลงมาก คงต้องไปตัดกระเพาะว่ะ
ไอ้นี่มันผอมอยู่แล้วนะว่า
มันเมื่อก่อนมันไม่ผอม
ผอมขนาดนี้แหละ ถ้าไม่อ้วนขนาดนี้ตัดกระเพาะไม่ได้
ก็ขนาดไหน บ้า
จริงถ้าไม่อ้วนขนาดนี้ตัดกระเพาะไม่ได้อย่างไรก็ตัดไม่ได้น้ำหนักไม่ถึง
เขาบอกให้ถึงเท่าไหร่
ร้อย
แจกให้ถึงร้อยโลก่อน อันนี้มันได้ก็ขึ้นหน่อย
ตัดกระเพาะผงเสียเยอะ
นะตัดกระเพาะเสียเยอะ เสียใจจังเลยอ่ะ เสียใจจังต้องทำยังไง แม่กดนี่เจอยังไง
อะไรเหรอ
กดแชร์บอลจ้ะ
เซเว่นใช่ไหม
เขาสแกน wallet ได้ง่ายกว่า
ใช่
มันมี wallet ป่ะ มีตังค์ไหม
ลงก่อนไหมล่ะ
เออลงก่อนก็ได้ ลงไปเก็บบรรยากาศแล้วก็ลงลงเลย แล้วก็พูดแล้วก็จบเลยเจอกันเรื่องต่อคลาสต่อรอนายก
อืม
ไม่แก่กระจกกระจกเลยมีสามกล้องไอ้กล้องเล็กอ่ะ
อ่ะ ตอนนี้นะคะก็ ให้ดูเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอถ่ายทอดสดตอนท่านนายก มาแถลงนะคะ เป็นไงแม่แมว
ก็เสียใจนะ เพราะว่า
เสียใจใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคนที่จะพัฒนาประเทศชาติไทยด้วยดีเนี่ยนะมันไม่มีอีกแล้วมีแต่ตระกูลชินวัตรนอกจากนั้นก็เป็นพวกฉวยโอกาสหรือว่าเป็นคนที่หากินบนเอ่อหัวของประชาชนไม่ให้เกียรติประชาชน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันแบบนั้นเพราะเรื่องทุกเรื่องมันก็คือเขาเสียผลประโยชน์กันพอเสียผลประโยชน์แล้วตอนนี้ก็ กลายเป็นความล้มเหลวของประชาชนประชาชนยังรอชินวัตรอยู่นะคะยังรอความ ฝันความหวังนะคะความอยู่รอดของตระกูลชินวัตรอยู่ค่ะประชาชนรออยู่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ พวกเราเสียใจเสียใจมากๆเลยอ่ะนะ มันผิดหวังแล้วก็
แห้วเลย
ผิดหวังมากๆเลยนะคะผิดหวังมากๆเลย
อืม
เอ่อประเทศกำลังจะพัฒนาไปได้ดีเอ่อเพื่อนบ้านเขาพัฒนาไปได้ไกลแล้วแต่ของไทยยังหยุดนิ่งอยู่อย่างนี้นะคะก็ยังประชาชนยังถูกทำร้ายกันอยู่ตลอดนะคะต่อไปคอลเซ็นเตอร์ก็เอ่อคงจะเต็มเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ธุรกิจทุกอย่างก็คงจะร่วงโรยไปนะคะตามกาลเวลาที่เขาต้องการเขาต้องการแบบไหนก็จะได้ตามนั้นนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะ
ก็มาสะดุดกับพวกนี้
ทำยังไงนอกจากว่าครั้งต่อไปเนี่ยขอให้ประชาชนเนี่ยเป็นผนึกกำลังกันเป็นแผ่นเดียวแล้วก็เลือกเพื่อไทยนะคะเราต้องเลือกเพื่อไทยขึ้นมาให้ได้ถ้าหากว่าวันใดที่เราเอ่อกระจายกันออกไปนะคะหรือว่าท่านเห็นว่าเขมรเป็นญาติท่านเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็จะอยู่แบบลำบากนะคะอยู่แบบลำบากเพราะว่าเขมรเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้ทำให้คนไทยมีกินมีอยู่มีดีนะคะเขาไม่เห็นหัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่อยู่ในไทยเนี่ยก็เป็นเขมรนะส่วนใหญ่นะคะเห็นกับเขมรเนี่ยเป็นญาติมากกว่าฉะนั้นวันนี้นะเราเสียใจค่ะเราเสียใจที่ว่าคนไทยไม่จับมือแล้วไม่ร่วมกันแล้วก็ไปเห็น สีดำดีกว่าสีขาวนะคะไปเห็นสิ่งที่มันไม่ดีนะคะสีธงสีเทาเยอะแยะดีกว่านะคะดีกว่าสีแดงก็แล้วแต่ท่านนะคะเราก็เหลือไม่อีกเท่าไหร่แล้วเราก็นับถอยหลังแล้วเดี๋ยวเราก็ตายแล้วแต่ไอ้คนรุ่นหลังนี่จะลำบากหรือไม่เราไม่รู้นะคะวันนี้ก็ถ้าคิดกันเป็นก็มีชีวิตอยู่แบบสดชื่นแต่ถ้าคิดกันไม่เป็นนะคะก็ยังเห็นว่าเขมรดีอยู่ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่พี่น้องทุกท่านนะคะก็ไม่รู้พูดยังไงไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุย เดี๋ยวพาไปคุยกับพี่สุพี่สำเนียงนะ พี่สำเนียง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง
ที่เห็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ดังหน่อยพี่สำเนียง
อ่าใกล้ๆพี่หน่อย พี่อะเห็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ว่าท่านไม่มองเห็นภาพ ของประเทศ นะคะ ประชาชนแบบเราๆถามว่า คุยเป็นการส่วนตัวน่ะ ท่านเอามาตัดสินให้นายกพ้นทั้งคณะ พ้นเป็นนายกที่ว่าไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรมสำหรับประชาชนที่เลือกท่านนายก มันเป็นภัยร้ายแรงตรงไหน ท่านก็ไม่ได้ทำเอาประโยชน์ส่วนตัวของท่านเลย แต่พี่รับไม่ได้ เพราะพี่เป็นคนรักพรรคเพื่อไทย พี่รักความถูกต้อง ถ้าตัดสินแบบนี้เข้าทางเขมรอันฮุนเซนแน่นอน เพราะท่านนายกไม่ได้ทำผิดอะไร ท่านเอาประเด็นนี้มาตัดสินอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้องจริงๆ ที่รับไม่ได้นะคะ เพราะทุกครั้งที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นนายก ต้องมาตัดสิทธิจริยจริยธรรมอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่นะ เราไม่ยอมรับคำตัดสินของศูนย์รัฐ ศาลรัฐธรรมนูญ พี่พี่พูดอะไรไม่ออกค่ะ มันทั้งจุก
ใช่พูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
มันทั้งจุก มันทั้งเจ็บ ท่านมองเห็นประชาชนทั่วประเทศตอนนี้ ระหว่างนี้ต้องสามัคคีกัน ประเทศไทยต้องรักกันสามัคคีกัน ท่านไม่ได้มาตัดสินแบบนี้ นะคะ โอเค
อ่าโอเคค่ะ
พูดไม่ได้จุกอกค่ะค่ะ
ก็นะคะก็มีความรู้สึกเสียใจเนาะมีความรู้สึกเสียใจแล้วก็พูดไม่ออกอ่ะแต่ตอนแรกที่เราดูว่ายังไงเนี่ยท่านนายกก็จะรอดนะคะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าผิดโผนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอท่านนายกมาแถลงนะคะ